โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมกับเกม Pharaoh New Era นะครับ กับ ผม บุ๊กจากช่อง บี จี Channel นะครับ ก็ วันนี้ เราจะเล่นอะไรกันดี เรามีสองด่านให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ ก็ เออ ด่านหนึ่งเป็น สร้าง พีระมิดอีกแล้ว <laughs> อีกด่านหนึ่งจะเป็น Small Obelisk แต่ว่าเมืองนี้มีการทหารมากกว่า เราเปลี่ยนมาเป็นการทหารบ้างไหม เพราะคราวที่แล้วเรา เพิ่งสร้าง พีระมิดแล้วมันใช้เวลานานมาก เดี๋ยววันนี้เราขอเปลี่ยนเป็นการทหารบ้างดีกว่านะครับ โอเค เมืองนิว นูเบีย ไม่ฟังแล้ว โอเค เรามีอะไรบ้าง เฮ้ย เรามีขุดทองสบายละ เราอย่าลืมว่าเราต้องมีการทหารด้วย แต่เรามีแค่ขุดทอง แล้วเรามีโอเบลิกที่ต้องใช้หินดำหนึ่งร้อยก้อน เราหาเนื้อได้ แต่ว่าเนื้ออยู่ฝั่งตรงข้าม เอ่อ สะพานไปไม่ถึง ขุดทองก็มีสองโซน โอเค งั้นเราต้องเริ่มจากการขุดทอง ทอง ขุดทองก่อน ขุดทองก็น่าจะต้องเป็นโซน คือตรงนี้มันก็จะ เราจะสร้างเหมืองทองได้น่าจะสักประมาณสามเหมือง ตรงนี้น่าจะได้สักสามเหมืองเป็นหกเหมือง เอ่อ ผมขอวัดแป๊บหนึ่ง ฝั่งนี้ เอ้ย ฝั่งนี้ก็ได้ แต่ฝั่งนี้จะเยอะกว่า โอเค โอเค แล้วตรงนี้เราก็น่าจะสร้าง เอ่อ น่ะ ที่ข้ามน้ำได้พอดี หนึ่งหมู่บ้านนี้โคตรคุ้ม แต่ดูทรงแล้วมันน่าจะขยายอะไรเยอะไม่ได้นะ แบบหมู่บ้านเล็กมาก ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะทำหมู่บ้านที่เป็นนักล่าสัตว์ <laughs> โอเค น่าจะเพียงพอกับสองหมู่บ้าน นี้แล้วก็เราก็มีเงินด้วย ที่สำคัญเลยคือเราอย่าลืมว่าเมืองนี้มีการต่อสู้ เพราะฉะนั้น เราก็สร้างสถานที่รับ ทหารไว้ก่อนเลย เขาต้องการ สามพัน คน เอ่อ เรามาดูสิ่งที่เราแป๊บหนึ่งนะ เราปลูกอะไรได้บ้าง เราปลูกเบียร์ได้ เราทำเบียร์ได้ เรามี ไม่มี เราทำเบียร์ได้ เราขายเบียร์ได้ แต่เราไม่มีดินเหนียว เมืองนี้ขายดินเหนียว เมืองนี้ซื้อหม้อ เราต้องรับดินเหนียวมาแล้วขายหม้อ อืม อืม อ่ะ เราก็ต้องซื้อดินเหนียวก่อน อุ้ย เงินไม่มี เงินหมด ประเด็นคือเราจะเอาตรงไหนเป็นท่าเรือ ควรจะตรงนี้เนาะ เราจะทำท่าเรือ อ่า สวย แล้วเราจะทำคนงานแคมป์ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ แล้วก็ให้เขามาปลูก ทำเบียร์ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราน่าจะมีข้าวแบบเหลือๆ เราต้องการแค่เบียร์ เราจะทำเบียร์เพื่อขายด้วย แล้วก็เมื่อกี้เราจะรับ รับซื้อดินเหนียวเข้ามา แล้วเราจะทำหมู่บ้านดินเหนียวตรงไหนดี ตรงโซนนี้ก็น่าจะได้นะ โซนไหนพื้นที่เหลือเยอะๆ โซนนี้ก็ได้ โซนนี้ โอเค และสิ่งที่ผมชอบลืม โอเค ตอนนี้เทพเจ้าเราเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ มีความสุขดี เรารับซื้อดินเหนียวยัง ยัง รับซื้อ สี่ร้อย ราคาถูกๆ สบายๆ และเราเปิดตลาดค้าขาย อ่า นี่ โอ้ ละ รับซื้อสอง สองที่เลยนี่หว่า เอ้า อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขายหม้อ ถ้ามันมากกว่า สี่ร้อย นะครับ หรือเราจะมาปลูกเบียร์ตรงนี้ดี อ๋อ นี่มีคนข้ามมาไม่ได้จริงด้วย เงื่อนไขเยอะนะภาคเนี้ย <laughs> งั้นต้องสร้างแถวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาปลูกเบียร์ตรงนี้ดีกว่า ใช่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  อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็นอุด เอ้ย เป็น เอ่อ ที่ปลูกข้าวบาเล่ก็คือเบียร์ แล้วก็ เขาไม่ได้ต้องการระดับใช่ไหม อ่า ไม่ได้ต้องการเราระดับบ้าน เพราะฉะนั้นไม่สนใจ เออ อย่าลืมไหนๆเราก็ทำ นี่ ไอ เรามีนี่แล้ว เราก็อย่าลืมเอาเงินให้ตัวเอง เออ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพัฒนาเขาสักหน่อย โอเค เขาขาดอาหาร อาหารยังไม่พอจริงเหรอ <laughs> โอเค เออ เดี๋ยวเรามาทำเบียร์ดีกว่า ตอนนี้เรามีคนงาน โอ้โห ว่างงาน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะมีคนเข้ามาเป็นคนงานให้เราอีกไหมเนี่ย แล้วเราไปทำการค้าเบียร์ก่อน เมื่อกี้เยอะอยู่นะ อ่า เห็นไหม มีคนซื้อเบียร์ มีคนซื้อเบียร์ ลืมดูเงินเลย กดไปโลด <laughs> สองพัน โอเค อ่า ขายเบียร์ ห้าร้อย เอ้ย เมื่อกี้ Pharaoh ต้องการหกร้อย โอเค หกร้อย พัฒนาเมืองต่อ เออ ส่งของกำนันให้ Pharaoh แป๊บหนึ่ง เราอย่าลืม เราต้องสร้าง monument ไอ้ ไอ้อนุสาวรีย์ small obelisk เราต้องสร้างวิหารด้วย วิหาร วิหาร ตรงนี้ไม่น่าจะสร้างได้ ตรงนี้ก็น่าจะแน่น สร้างตรงนี้หรอ สร้างตรงนี้จุดออกก็ไม่ใช่ เขาต้องการคน สามพัน นี้ก็น่าจะได้แล้ว เพราะฉะนั้นสร้างวิหารตรงนี้ไปเลยแล้วกัน โอ้ย กำลังโกรธอยู่แล้ว เอาสร้างไม่ได้อีกไม่มีเงิน อ้าว ไอ้ยา โอเค ลืม อ้า ลืม ลืมบ้านคน ลืมได้ยังไง จะมีคนเข้าเมืองอีก โอ้ มี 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 โอเค โชคดี โอเค พอเขาได้วิหารแล้วเขาค่อยสบายใจขึ้นหน่อย เราสร้างปราสาทให้ อุ้ย เงินหมดแล้ว ช่วยด้วย ผมกำลังเป็นหนี้ ถือว่าดี ทวงจังเลย Pharaoh เนี่ย โอเค ผมปลดหนี้ได้แล้ว มีคนมาแล้ว มีคนมาอยู่บ้าน โอ้ ขอบคุณ Thank God เรียบร้อย อุตสาหกรรมเบียร์ของเราก็ได้ดำเนินการขึ้นอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เอ่อ อาหาร ใช่ใช่ อาหาร เราจะทำยุ้งฉาง เอา ทำไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ สวย แต่เขาต้องเดินทางมาซื้อไกลหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพัฒนาบ้านตรงนี้แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ เอ้า ไม่มีตังค์อีกแล้ว แต่ถ้าอย่างนั้นตรงนี้เราก็ขุดทอง ได้ ขุด ขุดได้ แต่ไปทางไหน โอ้ย เบียร์เราเยอะมาก เดี๋ยวเรา คนงานเราก็เหลือ เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม ไม่สนใจ เดี๋ยวหามาคืนให้ได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำมาค้าขายเบียร์แล้ว โอ้โห เบียร์เราเยอะมาก เดี๋ยวพอเราเริ่มมีเงินแล้วเราจะต้องนำเข้า เฮ้ย เอ้า ลืมสร้างโรงหมอ หรือสร้างแล้วนะ ยัง อ่ะ เดี๋ยวเราต้องทำลายตรงนี้สักอันหนึ่งเพื่อสร้างโรงหมอละนะ เรียบร้อย เบียร์เราเยอะมาก และจะเยอะขึ้นอีก <laughs> บอกแล้วข้าวบาเล่ขนาดนี้มันเยอะไปจริงๆเราแบบปลูกแค่ห้าอันสามอันนี่ก็พอแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ข้าวเราก็เหลือเราแบบเหลือหมดทุกอย่างเลยอะ เอ่อ โอเค อืม ขาดนักดนตรีใช่ไหม เมืองนี้ เอิ่ม โอเค ตรงนี้ก็น่าจะต้องการนักดนตรี แต่ว่าผมคงให้คุณไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวมาสร้างตรงนี้สักหน่อย โอเค แล้วก็จะมีนักมายากลทุกหัวระแหง จริงๆตรงนี้ได้นะเนี่ย เออ แต่ผมกลัวผมไปรบกวน ไม่เป็นไร อย่าเลยดีกว่า มีเพียงเท่านี้ ให้ได้แค่เท่านี้แหละ โอ้โห ตรงนี้ บ้านหลังนี้นี่ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้ ในที่สุดเบียร์ของเรา อุตสาหกรรมเบียร์เราก็ก่อกำเนิด ทำให้เรามีรายได้เข้ามา นิดนึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างโอเบลิกแล้ว มันจะต้องใช้หินดำหนึ่งร้อยก้อน เอ่อ ไอตัว storage yard เนี่ย มันจะรับหินดำได้ มันจะรับ มันจะรับได้แค่ครั้งละ สามสิบสองก้อน ใช่ เราต้องมีทั้งหมดสี่คลัง โอเค เราก็ต้องสร้างคลังไว้สำหรับรับหินดำสี่คลัง ยกเลิกรับหินดำ ยกเลิกรับหินดำ <laughs> ทำไมเราเรียกว่าหินดำ มันคือหินแกรนิต เนี่ย ยกเลิกรับหินดำ เราจะไปนำเข้าหินแกรนิตให้ได้ หนึ่งร้อย อ่า แล้วก็รอหินแกรนิตมาส่ง หนึ่งร้อย อืม ทำการค้าเพิ่ม ทำการค้า ไหนบอกว่าเป็นเมืองที่มีทหารเยอะเนี่ย ยังไม่เห็นทหารเลย แอบเศร้าใจ อู้ มาแล้ว โอ้ เดี๋ยว เอ่อ ตอนนี้ยังไงคนงานเราก็น่าจะเหลือแบบ อ่า เหลือนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะนำเข้าทองแดงมาสักหน่อยเพื่อผลิตอาวุธ นั่นเอง ผลิตอาวุธ ออกอาวุธ ออกอาวุธ อ๋อ เราต้องส่งทหารไปช่วย Pharaoh เหรอ โอ้ย มีอยู่สองอันเอง ไหวไหมเนี่ย มีทหารเรือด้วยนี่หว่า เออ ผมลืมไม่ได้สร้างทหารเรือเลย และก็งั้นต้องนำเข้าไม้ด้วยสักสองร้อย นำเข้าไม้สักสองร้อยเป็นไง น่าจะได้อยู่ อู้ เดี๋ยวเราต้องสร้างคอร์ดเฮาส์ เอ๊ะ เราเริ่มได้รับเบื่อแล้ว <laughs> มันบอก Entertainment น้อยเฉย แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ จบเกมมันต้องการคน สามพัน ตอนนี้เราก็ได้แล้ว ในตอนนี้กำลังจะอัปเกรด culture ไม่งั้น อ๋อ เดี๋ยวผลิตอาวุธแป๊บหนึ่งได้ปะ โอ้ แพ้ <laughs> ผลิตอาวุธก่อน ผลิตอาวุธ เอ้า ทำไมอ่ะ อ่ะ ไอเสียงฟู่ฟู่ฟู่นี่คืออะไรเนี่ย ฟู่ฟู่ฟู่ ส่งเครื่องบรรณาการก่อน โอเค ตอนนี้เราเหลือ Monument กับ Culture เราต้องเพิ่ม Culture เอานำเข้า Papyrus ก็ได้ เอ่อ นำเข้า Papyrus Maintain ไว้ที่ สี่ร้อย แล้วกัน ยังไงเงินเราก็น่าจะเหลือนะ ถ้า Import เป็นลบแบบนี้บั๊กนะ มันต้องเป็นบวก อืม Total Income หมื่นเจ็ด ขาดทุนอยู่ ไอ Expense อยู่ โอ้โห สบาย งั้นเดี๋ยวเราต้องสร้างโรงเรียน สักหน่อย เย้ แล้วดูกัน ว่า culture เราจะเพิ่มไหม โอ้ ตอนนี้ผ่านสองอย่างแล้ว เหลือ Monument Monument ก็น่าจะสร้างได้แล้วนะเนี่ย งั้นต้องรีบเพิ่ม culture อย่างด่วน จีไปรษณีย์จ๋าเลยแหละ <laughs> อ่าแล้วก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมืองบูเฮนเมื่อกี้ที่เราสร้างกันขึ้นมา มันก็จบแบบงงๆนะครับ ก็จริงๆผมก็สร้างสร้างไปเรื่อยๆ ก็ ทำให้เขาเจอมันเต็ม แล้วไอ้ตัว monument ไอ้ตัวเสา obelisk อ่ะมันสร้างง่ายก็แค่ นำหินเข้ามาหนึ่งร้อยก้อน แล้วก็ เออ เอาคนงานที่เป็นช่างไม้กับช่าง ช่างไอ้ช่างหินนะครับ มันก็ ไปทำเอ่อพอหลังจากนั้นมันก็สร้างจนเสร็จก็แค่นั้นแหละไอ obelisk ก็เสร็จ ส่วนที่ขาด culture ผมก็ไปสร้างตัวหมอฟัน อ่า แค่นี้ก็จบเลย ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ เมืองบูเฮน ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe Channel BGGame ให้หน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้การทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันลงไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะครับ
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.